นำท่านเข้าสู่กิจกรรม Idea for Thai Education ประจำปี 2015 ค่ะ
การช่วยเหลือใคร หรือเข้าไปมีส่วนเปลี่ยนแปลงชีวิตใครสักคน เราไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง ต้องรวย หรือมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เพียงแค่เราใส่ใจในปัญหา และไม่เห็นเป็นเรื่องธรรมดา เดินหน้า ลงมือทำ เปลี่ยนโอกาสทางการศึกษา ให้โลกของเด็กธรรมดาคนหนึ่ง เปลี่ยนแปลงตลอดไป และบางที โลกของคุณเองก็อาจจะเปลี่ยนแปลงตลอดไป
เรื่องการศึกษาก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากจะมี ส่วนร่วมมากเลย แต่คำถามก็คือ ผุสดีวันนี้อายุขนาดนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่า เราไปพูดมากกันทำไมนะ ให้มันลงมือทำไปเลยดีกว่าทำไม่รู้ว่าทำผิดทำถูกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ ด้วยความหวังว่าเราจะสามารถสร้างผู้นำที่มีหัวจิตหัวใจให้กับคนตัวเล็กตัวน้อย และเป็นมนุษย์ที่มีอารยะ แล้วก็จะได้ช่วยกันดูแลผืนแผ่นดินไทย ช่วยดูแลสังคมไทย ช่วยดูแลคนไทยให้อยู่ด้วยกันได้อย่างสันติ
หนูอยากได้คุณครูที่มีเหตุผลค่ะ มีเหตุผลพอที่จะรับฟังเหตุผลของหนู
สำหรับหนูนะคะ ครูเป็นแรงผลักดันและเป็นแรงบันดาลใจ ทำให้หนูได้รู้ถึงตัวตนของตัวเองว่ามีความสามารถในด้านใด
เรามีโอกาสเปลี่ยนถ่ายครู ถ้าเราสามารถเลือกครูที่ดีได้นะครับ และความต้องการนี้นะครับ สะท้อนออกมาได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดก็คือ ครูอาสาหรือว่า Fellow ของ Teach for Thailand
เราบอกว่าเด็กโรงเรียนนี้ออกมาแล้วไม่ดีเนี่ยแสดงว่าคุณภาพ การศึกษาไม่ดี แสดงว่าโรงเรียนไม่ดีเนี่ยเป็นสมมติฐานที่ผิดอย่างร้ายกาจ
เราต้องสร้างเขาให้รู้จักกับโลกยุคใหม่ การสร้างให้เกิดความรักการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ในหลักการคิดแบบเก่าคือคนที่มีความรู้คือคนที่รู้มากที่สุด เปลี่ยนไปมันกลายเป็นคนที่ ฉลาดคนที่มีความรู้จริงๆคือคนที่รู้ว่าจะต้องหาความรู้เหล่านั้นได้อย่างไร
การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เนี่ยต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงที่เล็กๆเสมอ ปอจึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ Teach for Thailand ค่ะ เราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทั้งระบบได้นะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งได้
ส้มเข้าไปสอนที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะคะ ส้มรู้จักกับเด็กหลายคน แต่มีเด็กคนหนึ่ง ที่วันนี้เขาเปลี่ยนแปลงไป วันนี้เขามายืนอยู่ตรงนี้นะคะ
หนูจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก ของหนูและคุณครูของหนูค่ะ ครูส้มได้สอนหนูให้เป็นคนดี จากที่หนูก้าวร้าวสำหรับครูส้มไม่มีคำไหนที่แทนความรู้สึก นอกจากคำว่าแม่ ขอบคุณค่ะ